ก็เฮ้ยผมต้องอยู่ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบก็ตกใจเพราะว่าเราไม่เคยไปอยู่ตรงนั้นเลยและชีวิตหนึ่งไม่คิดว่าเราจะเจอสถานการณ์ที่มันเลวร้ายขนาดนี้แบบคนข้างนอกจะมองว่าข้างในมันเป็นยังไงวะมันเลวร้ายขนาดไหนไงกดดันด้วยแล้วก็สับสนด้วยอะไรอย่างเงี้ยอ่าเรามีความหวังครับเรามีความหวังว่าพรุ่งนี้เราก็คงจะได้กลับบ้านแล้วเราอดทนอีกนิดนึงผมอยู่ตรงนี้ไม่ได้ถ้าถามว่าผิดพลาดไหมมันมันก็มันก็พลาดนะครับ ก็เรื่องเรื่องนี้แหละ <laughs> ที่หนักที่สุดก็คือเรื่องคดีความอะไรพวกนี้นะครับเพราะเราไม่คาดคิดเราไม่คาดฝันว่ามันจะรุนแรงขนาดไหนหรือจะเกิดอะไรขึ้นเพราะที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันด้วยความที่เราคิดด้วยความที่รู้เท่าไม่ถึงการด้วยครับ ถึงเขาจะไม่ชอบเราเขาจะทำร้ายเขาจะใส่ไฟเราแต่ ผมให้เขาเป็นอากาศถ้าจะสู้กันต่อไปหรือจะสู้ผมว่า มันไม่คุ้มสำหรับ สำหรับผมแล้วก็คนที่ได้รับคือลูกครับ
เราคิดมาว่าต้อง
ไม่ไม่ครับไม่รู้เลยไม่ไม่คิดเพราะว่า
ก็คือรู้วันนั้นเลยที่ไป
อ่า ก็ ก็วันนั้นก็ยังไม่รู้นะฮะพอเราไปพอมันเจอสถานการณ์อ๋ออ๋อมันต้องอย่างนี้เหรอเอาทำไมมันมันไม่ทันเหรอเอกสารไม่ทันเหรอใช่ไม่ทันต้องรออีก
อ่ะ
จากกรุงเทพส่งไปอะไรเงี้ยเราก็เฮ้ยผมต้องอยู่ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบก็ตกใจเพราะว่าเราไม่เคยไปอยู่ตรงนั้นเลยและชีวิตหนึ่งไม่คิดว่าเราจะเจอสถานการณ์ที่มันเลวร้ายขนาดนี้แบบเฮ้ยจะจะจะบริหารจิตใจยังไงยังไงเข้าไปเฮ้ยคนแบบคนข้างนอกจะมองว่าข้างในมันเป็นยังไงวะมันเลวร้ายขนาดไหนไง มันแต่พอเข้าไปเราก็ต้อง ตั้งสติ ตั้งสติแล้วก็ฝึกสมาธิให้ตัวเองเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วก็ได้กลับมาใช้ชีวิตแล้วก็แก้ไขปัญหาต่อไปครับ
คืนนั้นกว่าจะผ่านไปยากไหมครับสำหรับจิตใจเรา
ก็มันมันก็ไม่ได้ยากมากแต่มันก็ไม่ใช่ปกติมันก็แตกต่างจากความมันก็กดดันด้วยแล้วก็สับสนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็หลับๆตื่นๆอยู่ครับ
อืมมันรู้ไหมครับว่าวันพรุ่งนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น
อ่าเรามีความหวังครับเรามีความหวังว่าพรุ่งนี้เราก็คงจะได้กลับบ้านแล้วเราอดทนอีกนิดนึงเพราะมีคนที่เขารอเราผมยังมีลูกผมยังมีภาระที่ผมต้องผมอยู่ตรงนี้ไม่ได้ผมต้องผมต้องอยู่ข้างนอก
แต่พอในช่วงค่ำคืนออกมา ที่ครูให้สัมภาษณ์ล่าสุดคือมุมมองชีวิต mindset มันเปลี่ยนไปเลย
อ่าที่ที่จริงแล้วผมก็คิดแบบนี้มามาตลอดล่ะแต่เนื่องด้วยกระบวนการต่างๆมันไม่ได้ให้เราออกมาพูดในลักษณะนี้เราต้องใช้ให้กระบวนการตรงนี้ให้มันครบถ้วนกระบวนการก่อนครบถ้วนกระบวนความแล้วเราค่อยมา มาเจรจาหรือมามาสื่อสื่อแบบนี้ฮะ
อ่ะถ้าเราถามว่ามองมองย้อนกลับไปครับการใช้ชีวิตของเรามันผิดพลาดไหมหรือว่ามัน เป็นช่วงวัยหนึ่งหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ถ้าถามว่าผิดพลาดไหมมันมันก็มันก็พลาดนะครับแต่คงไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นทุกคนผิดพลาดได้หมดแต่ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแต่ทุกสิ่งอย่างเรามันเกิดขึ้นเพราะความรักความหวังดีความที่เราอ่าอยากเป็นครอบเป็นครัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ในเมื่อตอนนั้นมันผิดพลาดด้วยอายุอ่าด้วยความต่างทางอายุเราก็ต้องยอมรับตรงนั้นไปว่าเราผิดพลาดจริงๆเราก็ต้อง ก็ขอโทษในส่วนที่มันผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าช่วงเวลานั้นมันเกิดจากความรักทุกอย่าง
ครับ
อืมถ้าย้อนกลับไปอยากไปแก้ไขไหมครับ
อ๋อถ้ามันย้อนกลับไปได้ <laughs> มันต้องมี time machine
อ่าเราเคยคิดไหมถ้าบอกว่ามานั่งสระตามองปัญหารู้ว่าปัญหามันถึงจุดพีคไปแล้วอะ
<laughs> อืม ครับในเมื่อมันมันผมว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วแหละถ้าจะย้อนกลับไปแก้ไขแต่เราจะแก้ไขปัจจุบันยังไง
อืม
เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงแล้วเราจะมีวิธีการยังไงเพื่อให้ปัญหาที่มันใหญ่มันเล็กลงแต่ถามว่ามันจะหมดไปไหมมันไม่หมดหรอกครับแต่ทำจากให้มันใหญ่ ให้มันน้อยน้อยน้อยเล็กเล็กลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างพอข่าวนี้มาแล้วคนอ่านแค่พาดหัวเขาติดภาพครูจากอดีตเรารู้สึกยังไงกับคนตัดสินแค่พาดหัวทั้งที่ไม่อ่านเนื้อข่าวหรือว่าไม่มาดูว่าเรามี mindset ที่ เปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเราทำให้เขาเห็นเองเดี๋ยวเราเปลี่ยนเองเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวเราเองเดี๋ยวเขาค่อยๆดูเพราะว่ายังไงเราจะบอกเขาไปยังไงมันไม่มีผลเพราะว่าตอนนี้มันยังแรงน้ำมันยังเชี่ยวอยู่ไฟกำลังแรง เราขอให้มันผ่านแล้วเราเปลี่ยนตัวเองเรา เราเจรจาเราหาทางออกเราใช้วิธีการที่มันไม่ต้องต่อสู้กันเราต้องต้องยอมเราต้องแพ้เราต้องให้ทุกสิ่งอย่างเป็น เป็นตัวตัดสิน ที่ไม่ใช่แค่ อารมณ์ความรู้สึกแล้วก็
เดี๋ยวเวลาจะบอกเอง
ใช่มันต้องให้เวลา
มุมมองความรักเราเปลี่ยนไปไหมครับ
หมายถึงความรักเหรอใช่เปลี่ยนเปลี่ยนนะ
มองอ่ะ เปลี่ยนยังไงบ้างจากเมื่อก่อน
ผมรู้สึกว่าตอนเนี้ย จากเมื่อก่อนเนี่ยแบบเฮ้ยเราจะชอบจีบมีแบบเออก็อยากมีคนรัก
อ่า
อ่าอยู่คนเดียวเหงาอะไรแต่ทุกวันนี้ผมรู้สึกว่าไม่ไม่อยากดึงใครเข้ามาแล้วไม่อยากเพิ่มภาระแล้วก็ไม่กล้าเอาใครเข้ามาเลย
อืม
ตอนนี้จะอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็เนี่ยผมก็เหมือนก็เหมือนเราเหมือน feel แฟนมีเพื่อนสนิทเป็นเพื่อนกันแล้วเรา คุยกันได้ทุกเรื่องเราทำงานด้วยกันได้ผมก็เลยยังไม่ต้องการอะไรมากมายในเรื่องของความรัก
อืม
ผมโฟกัสที่เงินงานแล้วก็ ลูกมากกว่าครับ
อืมอย่างผู้หญิงที่เข้ามาสมมติอ่ะอย่าง นิวนิวเราเข้าใจว่าอายุอ่ะแต่ว่าที่ผ่านมามันก็ยังมีอย่างเงี้ยตรงนี้ครูเขาเรียกนะมีกำแพงหรือ save ตัวเองยังไงบ้างเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์
อ๋ออันนี้เราเราโตกันแล้วฮะเราเราคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็เรา safe เขาก็ safe เราก็ safe แล้วเรา protect กันอยู่แล้วแต่ในเรื่องผมอ่ะที่จริงคนจะมองคิดว่าผมอ่ะชอบชอบชอบเด็กอะไรประมาณนั้นแต่ที่จริงไม่ไม่เกี่ยวกันเราอยู่ที่ความเข้าใจ mindset ที่มันตรงกันมากกว่าเราไม่ได้แค่มองว่าไม่เกี่ยวนะผม ที่ผ่านมาด้วงเนื่องเนื่องด้วยอ่าประสบการณ์ที่ผ่านมามันเคยมันเคยมีแบบนั้นก็เราก็ยอมรับไปว่าใช่เมื่อก่อนผมก็เคยรักรุ่นน้องที่เขาดูเด็กกว่าเรานะแต่ปัจจุบันหรืออนาคตอ่ะเราก็เราก็ไม่ได้จำเป็นต้องชอบในวัยที่มันต่างจากเรามาก
อ่า
เปลี่ยนไปตามช่วงอายุ
เออเพราะว่าช่วงนั้นก็คำถามที่ผ่านมาอะไรมันหนักที่สุดในชีวิต
ใช่ครับแต่ นี่แหละฮะก็เรื่องเรื่องนี้แหละ <laughs> ที่หนักที่สุดก็คือเรื่องคดีความอะไรพวกนี้นะครับเพราะเราไม่คาดคิดเราไม่คาดฝันว่ามันจะรุนแรงขนาดไหนหรือจะเกิดอะไรขึ้นเพราะที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันด้วยความที่เราคิดด้วยความที่รู้เท่าไม่ถึงการด้วยครับเพราะมันเกิดจากความรักเราเข้าใจแบบนี้แล้วมันจะแรงขนาดนี้เลยเหรอเราไม่ได้รู้ข้อกฎหมายที่มันละเอียดชัดเจนแต่พอ มันเกิดขึ้นอย่างนี้เราก็เคารพแล้วก็เคารพการตัดสินแล้วก็ สิ่งไหนที่เราพอทำได้ขอความเมตตาขอโอกาสอะไรที่เรามีโอกาสเราก็ต้องขอสิ่งนั้นครับ
อืม เราได้เห็นไหมที่อดีตคนรู้จักของเราออกมาโพสต์ถึงเรื่องพวกเนี้ย
ผมไม่ค่อยได้สนใจครับใครโพสต์อะไรถึงผมเพราะผมมองว่า ผมไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาอยู่แล้ว ถึงเขาจะไม่ชอบเราเขาจะทำร้ายเขาจะใส่ไฟเราแต่ ผมให้เขาเป็นอากาศเรามีความสุขกับสิ่งที่เราเป็นกับงานของเรากับคนของเราคนพวกนั้นผมว่าไม่ได้มีผลกับผมเลยครับ
อืม จริงๆครูรู้สึกว่าข่าวเนี้ยมันมีผลต่ออาชีพการงานเราไหมกับการเป็นครูเขียนเพลงเป็นผู้ผลักดันศิลปิน
ถามถามว่าเป็นครูผมรับราชการครูแค่สามปีนะผมลาออกจากราชการปีหกหนึ่งแต่คนยังเรียกครูอยู่เพราะด้วยความที่ว่าเราทำค่ายเพลงแต่งเพลงเขาเรียกว่าเป็นครูเพลง ถามว่ากระทบไหมมันกระทบแน่นอนอยู่แล้วครับแต่เราจะเปลี่ยนแปลงยังไงจากที่มันหนักให้มันค่อยๆคลี่คลายและเบาลงด้วยตัวเราเองทั้งนั้นครับผม
อย่างหลังจากนี้มันจะต้องทำไงต่อครับเรื่องคดี
อ่าก็ต้องให้ส่วนเรื่องกฎหมายเป็นเรื่องของทนายแล้วก็ส่วนผมก็ต้องต้องยอมรับ แล้วก็เคารพในการตัดสินตรงนี้แล้วก็ให้ทนาย ดำเนินการต่อในเรื่องของข้อกฎหมายส่วนทาง แฟนแฟนเก่าคุณเอกับแม่นะครับถ้าถ้า เขายังให้โอกาสหรืออยากให้เราเข้าไปเจรจาเราก็พร้อมแล้วก็ เข้าเข้าไปอ่ะคุณเอคุณเอเข้าเข้าเข้าไปในสิ่งที่ทางเขาเรียกร้องมาที่จะมันก็เหมือนเราถ้าจะสู้กันต่อไปหรือจะสู้ผมว่า มันไม่คุ้มสำหรับ สำหรับผมแล้วก็คนที่ได้รับคือลูกนะครับผม ผมไม่อยากให้ลูกต้องต้องเป็นแบบนั้น
อืม
ที่พ่อต้องเข้าไปอยู่ข้างใน แม่ต้องรับผิดชอบผมว่ามันน่าจะมีทางออกที่ดีกว่านี้จากหนักมันมันอาจจะเบาได้ครับ
อืมเพราะทั้งหมดทั้งมวลมันเริ่มต้นจากความรักหมดเลย
ใช่แล้วเริ่มต้นจากความที่เราแบบไม่ยอมกันเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยบอกว่าโอเคเราต้องยอมแล้วต้องยอมทุกอย่างเพื่อให้เพื่อลูกนะครับเพื่อลูกเราต้องทำเพื่อลูก
แสดงนะวันนี้ก็คือถ้าต้องคุยกับเอกมิลาเจอกันก็อยากจะพูดคุยให้ไปทิศทางที่ดีเพื่อลูก
ใช่ครับมันมันก็ต้องเป็นไปแบบนั้นแล้วก็ส่วนข้อกฎหมายก็แล้วแต่กระบวนการของทนายแล้วก็ ของศาลครับ
แล้วหลังจากออกมาเราได้แบบติดต่อหาเอบ้างไหมคะ
ตอนตอนนี้ยังยังไม่ได้คุยกันครับเพราะว่ามันมันก็เพิ่งวันสองวันมันยังไม่ได้ ตอนนี้กระบวนการต่างๆผมให้ทนายก่อนคนที่จะเจรจาแล้วก็สื่อสารได้คือทนายกับทนายเท่านั้นครับ
ครั้งต่อไปเราจะต้องไป เมื่อไหร่ครับ
ยังยังไม่ทราบครับเพราะว่าอันนี้เราเราต้องยื่นขอขออนุญาตฎีกา
เออ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ